จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ครบ12ราศีนะคะ แต่ว่าเด่นๆก็จะมีเป็น The Star ราศี กุมนะคะ Emperor ราศีเมษนะวันก็จะมีเป็นวันศุกร์ Empress กับ The Sun วัน อาทิตย์นะคะครบ12ราศีเด่นวันศุกร์อาทิตย์ราศีกุมราศี เมษนะคะณตอนนี้นะคะเขา เรียกว่าก็มีความสุขโสดโสดนะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะอาจจะช่วงนี้ดิ้งเยอะเมาเยอะหน่อยนะคะเก้าถ้วยคือเป็นแนวคนโสดมีเสน่ห์คาสโนวาคาสโนวีนะก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองคนเข้าหาเยอะฮอตนะคะชอบมีสาวๆล้อมรอบหรือว่ามีหนุ่มๆนะคะแต่นะในไพ่นี่นะคะก็คือ เขารู้สึกยังรู้สึกดีหรือรู้สึกมีความสุขอยู่นะเมื่อนึกถึงคุณนะคุณยังเป็น Empress ที่หนึ่งในใจสำหรับเขาอะนะคะ ก็มีด้ายแดงผูกไว้นะไม่แปลกใจนะด้ายแดงคือ ผูกคุณกับเขาเอาไว้นะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้ต่างคนต่างเงียบมาอยู่ในที่ของตัวเองก็ตามแต่จะเห็นว่ามีด้ายแดงผูกพันหัวใจเอาไว้นะคะคุณกับเขาน่าจะ เคยคู่กันมาก่อนในชาติก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ King เหรียญนะ Pentacle นะคะเป็นแนวป๋าสายเปย์นะเขากำลังพิจารณาเหรียญนี้อยู่นะก็ มองเล็งคุณอยู่เลยนะยังมั่นคงยังอยากได้คุณอยู่นะคะแต่ว่าด้วยความมีอีโก้นะ Emperor นะวางมาดวางฟอร์มเก๊กนะก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงนะหรือว่ามีปัญหากันอยู่เคยมีก็ได้นะอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะอาจจะ ชอบคุณอยากได้คุณแต่ว่าใช้สมองมากกว่าหัวใจนะ King เหรียญนี่คือแนว MD CEO ป๋าสายเปย์ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ได้นะแล้วก็เขาอาจจะเลี้ยงหมาหรือมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจอยู่นะเขาก็ คนนี้เขาจะช้านะคะแต่ว่าเป็นสายเปย์แล้วก็จะใช้สมองมากกว่าหัวใจอย่างที่บอกคิดเยอะคิดแผนการฟุ้งนะคะแล้ว Emperor ก็เป็นพวกมีอีโก้ด้วยค่ะว่าจะเข้าหาคุณยังไงโดยที่ตัวเองไม่เสียฟอร์มนะคะ ก็เลยยังไม่รู้จะทำยังไงอะอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะว้าวุ่นใจอยู่ก็ได้นะคะ8ดาบนะคะ The Sun นะคะเขายังมองคุณสว่างสดใสออร่าอยู่นะยังเห็นคุณเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ เหมือน Empress นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะก็อาจจะมามอบความรักขอความรักก็ได้นะคะจะมีการติดต่อสื่อสาร8วัน8สัปดาห์นะคะถ้าไม่ใช่แชท สื่อสารออนไลน์อาจจะติดต่อโทรมา ก็ได้นะคะหนึ่งถ้วยมาขอเริ่มต้นหรือมาจีบมาสานสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็ไม่ใช่คนเก่านะคะเพราะไม่มีขึ้นไพ่ว่าเคยจบอะไรเลยนะน่าจะเป็นคน ที่ ชอบหรือเพิ่งรู้จักกันก็ได้นะคะ King of Wands นะ พ่อเสื้อแดงเนี่ยนะคะก็เป็นคนเจ้าชู้พอสมควรเลยนะก็คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณนะเขายังหวังในตัวคุณอยู่นะคุณดูโดดเด่นสวยน่ารักสดใสนะมีทั้ง The Star The Sun เลยนะเนี่ย ก็เรียกว่าออร่าจับนะทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคุณอาจจะทำงานหน้ากล้องนะเป็นนักร้องดาราอินฟลูยูทูบเบอร์หรือว่าเป็น อาชีพใดก็ได้นะคะที่คุณโดดเด่นในแวดวงของคุณนะคะ ถ้าทำออนไลน์ก็อาจจะโด่งดังในส่วนของออนไลน์ของคุณก็ได้หนึ่งดาบเขากำลังคิดมากคิดเยอะขดเป็นเกลียวก้นหอยนะเรื่องคุณอยู่นะอาจจะหาวิธีเข้าหาคิดเยอะนะคะเพราะว่ามีอีโก้ค่ะเลยไม่อยากเสียฟอร์มนะก็แต่ว่าจะมีการติดต่อแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ขอความรักแน่นอนนะแล้วก็หนึ่งดาบคือเขาอาจจะคิดตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอย่าง มีแผนนะก็คิดเยอะอยู่นะก็คุณ เขายังหวังอยู่นะว่าเขาจะ มีความสำคัญกับคุณก็ได้นะ The Star คือเขาอยากจะ เป็น เรียกว่าเป็นคนที่ อยากเรียกร้องความสนใจจากคุณนะอยากให้คุณสนใจเขาอะนะคะแต่จริงแล้วเขาสนใจคุณมากกว่านะถึงอยากจะเข้าหานะแต่ตัวเองก็อยากจะให้คุณมาชอบมาปลื้มเขาอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคิดมากคิดเยอะนะ ก็ รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ